สวัสดีครับผมวันนี้พามาชมครับผม พามาชมชุดยกขึ้นยกลงครับผมยกขึ้นยกลงนะตัวนี้ก็จะเป็นตู้ฟาดผมนะเป็นตู้ฟาด ตู้ฟาดลงหลังนะ ตู้ฟาดหลังนะผมนะฟาดหลัง เป็นดอก15นิ้วครับผมเป็นดอก15นิ้วยกขึ้นยกลงฟังในบ้านก็ได้ครับผม ท้ายกระบะเนาะ ก็จะเป็น15นิ้วแม่เหล็ก220นะตัวนี้หนา20มิลครับผม2ก้อน ไว้3นิ้วครึ่งนะไว้3นิ้วครึ่งครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะครับผมจะประมาณนี้ก็จะมีตู้พับข้างบนเนาะ ตู้พับข้างบน เสียงกลางก็จะเป็น8นิ้วหมดเลยครับผม8นิ้วหมดเลยนะนี่ผมก็จะมีปากเตรนะ ปากเตร ปากเตร ปากเตร4ดอกครับผมปากเตร4ดอก อยู่หน้าทางเสียงรถก็จะเยอะหน่อยเนาะก็ต้องขออภัยนะครับผม ปากเตร4ดอกก็จะมีแหลมนะ แหลม4ดอกผมนะแหลม4ดอก15นิ้ว15นิ้วเดี๋ยวมาดู power ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นขับ sub ครับผม ขับ sub ขับเบสเป็นตัวไหนครับผมมาดูนะ เป็นDV 7000ครับผมนะ DV 7000 7,000 วัตต์อันนี้ลูกค้านำของมาเองครับผมนะมีของมาเองบางส่วนเนาะมีของมาเองบางส่วนครับผม ทางเราก็จะแค่ตีตู้ครับผมนะ ตีตู้กับเดินระบบเนาะก็จะมาใส่คันนี้ครับผม ตีสุดนะตีสุดตอนเดียวครับผม ตอนเดียวตัวนี้ก็จะเป็นขับกลางนะขับกลางตัวนี้ผมโมเองครับผมนะโมเอง ตัวเดิมเขาจะเป็นขับเบสมาเนาะแต่ลูกค้ามีของมาเนาะเป็นบางส่วน นี่ครับผมก็จะทำการโม เป็นขับกลางเนาะขับกลางแล้วก็ขับแหลมด้วยครับผมนะขับกลางแล้วก็ขับแหลมด้วยไม่ได้แยกนะไม่ได้แยกครับผม ประหยัด power เนาะแล้วก็ ไม่ต้องใช้หลายตัวผมเดี๋ยวมันจะเปลืองไฟเนาะไม่ได้แยกแหลมนะ แล้วก็จะมีปีนะนี่ลูกค้าก็มีมาเองนะ เป็นแพลตินัมครับผมก็อัพเนาะโมนิดหน่อยครับโมนิดหน่อยโมในย่าน sub กับย่านกลางเนาะกลางแหลม ก็จะประมาณนี้ผมนี่ก็เดินระบบเสร็จเรียบร้อยครับผม เดินระบบ นี่ครับผมก็จะมีชุดข้างในเนาะชุดข้างในก็มีทำมานานแล้วเนาะชุดข้างใน ก็มาเพิ่มยกขึ้นยกลงเนาะ power ก็จะวางประมาณนี้ผม นี่ผมก็เดินมาเรียบร้อยพี่ก็จะประมาณนี้ ส่วนข้างหลังก็นี่ผมลอยสายออกมาเรียบร้อยนะ ผมจะใช้แบบขันเอานะผมไม่ได้ใช้สเปคคอนครับผมแบบนี้จะทนกว่า จะดีกว่านะ ก็แล้วแต่ว่ากันไปครับผมนะ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ตอนเย็นก็น่าจะได้ฟังเสียงครับผมก็ฝากติดตามด้วยเนาะฝากติดตามด้วยครับผมเนาะ ฝากติดตามด้วยครับผมฟังเสียงเนาะตอนเย็น ก็ว่ากันอีกทีเนาะก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผม